ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง สนธิยาบุกถามกกต.สมาชิกภาพพิธาสิ้นสุดช่วงปี 62 หรือไม่ ส่อเลือกตั้งโมฆะ วันที่ 11 สิงหาคม 2566 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.นายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้ยื่นหนังสือต่อกกต.ขอให้เปิดเผยจำนวนเรื่องร้องเรียนการเลือกตั้งสสเนื่องจากวันที่ 14 สิงหาคมนี้จะครบ 3 เดือนที่กกต.มีมติประกาศรับรองสส 500 คนขณะนั้นมีกระแสข่าวระบุมีผู้ได้รับเลือกตั้ง 71-100 คน คนที่มีเรื่องร้องทุจริต จึงต้องให้กกต.เปิดเผยเรื่องทุจริตดังกล่าวนั้นมีพยานหลักฐานเพียงพอหรือไม่อย่างไร เพราะหากกกต.พิจารณาแล้วเห็นว่าคนเหล่านั้นกระทำทุจริตจริง ต้องสั่งเพิกถอนสิทธิ์และเลือกตั้งใหม่ ก็จะทำให้บางพรรคที่นำเสียงไปสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลมีปัญหา หรือถ้าตั้งรัฐบาลไปแล้วกกต.ดำเนินการกับผู้ที่ทุจริตในภายหลังก็อาจทำให้เสียงในรัฐบาลลดลง ทำให้รัฐบาลมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพได้ นายสนธิยากล่าวว่า นอกจากนี้ยังต้องการทวงถามกรณีเคยยื่นให้กกต.ตรวจสอบว่าการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมีลักษณะต้องห้ามของการลงสมัครรับเลือกตั้งสสเนื่องจากถือหุ้นบมจ.ไอทีวีและกกต.ได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะสสของนายพิธาแล้วนั้นอยากทราบว่ากกต.เห็นว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดตั้งแต่เมื่อใดปี 2562 หรือไม่หากสิ้นสุดไปก่อนจะมีผลให้การที่นายพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคซึ่งเซ็นรับรองส่งผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะไปด้วยหรือไม่ประเด็นนี้จะมีผลถึงคุณสมบัติของสสก้าวไกลถึง 151 คนและอาจนำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมฆะซึ่งต้องนำไปสู่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่เบื้องต้นอยากให้กกต.ชี้แจงเรื่องนี้ให้ชัดเจนนายสนธิยากล่าวอีกว่าได้ยื่นคำร้องต่อประธานกกต.เพื่ออุทธรณ์คำสั่งของนายทะเบียนพรรคการเมืองที่ให้ยุติเรื่องกรณีตนได้ร้องขอให้ตรวจสอบการกระทำของนางสาวแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยว่าเข้าข่ายเป็นการยินยอมให้บุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกภาพพรรคเข้ามาชี้นำครอบงำการดำเนินกิจการของพรรคและเป็นเหตุให้ต้องถูกยุบพรรคตามมาตรา 28 29 ประกอบมาตรา 92 พรบ ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 จากเหตุที่นางสาวแพทองธาร บินไปพบนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกง อีกทั้งไปปราศัยที่จังหวัดอุดรธานี โดยระบุจะพานายทักษิณกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน รวมถึงข้อความพรุ่งนี้เพื่อไทยที่คล้ายลายมือของนายทักษิณเนื่องจากเห็นว่าตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับที่ 2 มาตรา 132 136 137 ได้ระบุไว้เกี่ยวกับการพิจารณาเรื่องร้องทุจริต โดยใช้คำว่าหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าเท่านั้น ซึ่งพยานหลักฐานต่างๆที่ตนยื่นให้กกต.พิจารณาทั้ง 3 ประเด็น ทั้งการที่นางสาวแพทองธารมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกในขณะนั้น แต่กลับเดินทางไปพบนายทักษิณที่ฮ่องกง จึงอยากให้ประธานกกต.พิจารณาหลักฐานรวมถึงความเห็นต่างๆของนายทะเบียนพรรคว่ามีการเชิญนางสาวแพทองธารมาให้ถ้อยคำจริงหรือไม่ และพิสูจน์ว่าข้อความพรุ่งนี้เพื่อไทยไม่ใช่ลายมือของนายทักษิณจริงหรือไม่ ขอบคุณสยามนิวค่ะ